ผมจะไม่ให้เป็นตารางเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
จ้า
งวดก่อนผมให้ช่องนู้นไปก็ผมบอกว่าผมเปลี่ยนรูปแบบให้แล้วนะ ผมจะไม่ทำตารางนะ
อืม
อ่าเลขหลัก
เลขหลัก
อ่าเลขหลักก็คือเลขตั้งหลักนั่นแหละ
จ้า
เก้าสามหก
เก้าสามหก
ครับ ตัวประกบ
ตัวประกบ
เก้าศูนย์หนึ่งแปด
เก้าศูนย์หนึ่งแปด
ถ้า ถ้าเก้ามาเนี่ย ผมอยากให้หลุดเก้าเจ็ด
ถ้าเก้ามาใช่ไหม
ครับผมคิดว่าเก้ามันจะ
ถ้าเก้ามันจะเป็นเก้าอะไร ไล่เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดอย่างนี้เลยใช่ไหม หรือยังไง
เอาตัวเน้นเอาตัวเน้นอย่างเดียวก็ได้เจนะ
โอเคได้ได้
คือถ้าเอาหมดมันก็ เฉพาะเก้าเนี่ยมันก็เก้าชุดแล้ว
อืม
ยกเว้นเบิ้ลไม่เอา
จ้า
ที่ผมเน้นเนี่ยมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด หกคู่
เก้าสองเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ใช่ไหม
ครับเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ครับ ถ้าสามมาเนี่ยผมว่าสามเนี่ยมันจะมา ได้สามหนึ่งสามศูนย์สามแปด สามหก
สามศูนย์
ผมว่ามันมาได้แค่นี้
สามศูนย์สามหนึ่งสามอะไรอีก
สามแปดสามหก
สามแปด สามหก เพราะว่าเขาบอกว่าเลขมาสาม
ครับ แต่หกเนี่ย ผมคิดว่า จะไม่มา ผม
หกคิดว่าจะไม่มาใช่ไหม
ผมไม่เอาผมจะเอาแค่ เก้ากับสาม
โอ้
ตัวเน้นหกคู่นะ ผมไม่เน้นเก้าหกคู่เลย
แสดงว่าเน้นหลักเก้า
ครับ แต่ถ้าสามมาเนี่ยมันจะมาแบบนั้นนะ
ถ้าสามมาจะมีแค่สี่ชุดนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ถ้าหกมามันก็จะเป็นหกเก้าเก้าหก
ถ้าหกมา ถ้ามาใช่ไหม
แล้วก็สามอืมแล้วก็สามหกหกสาม
หกไม่มาถ้ามา จะเป็นหกเก้า
ถ้ามามันจะมาหกเก้าเก้าหกหรือสามหกหกสาม
อืมประมาณนี้เนาะ
ครับ จะเห็นได้ว่าเลขอมตะเลขตั้งหลัก เลขหลัก ตัวประกบ เก้ามันชนมันชนทั้งหมดเลย
อืมใช่
ก็ลองดู
เก้าชน
คือถ้าถ้าจะให้ผมจับ จับคู่ทั้งหมดมัน มันก็เยอะ เอาเฉพาะตัวที่ ตัวที่ผมว่ามันเด่น เด่นที่สุดผมว่าเก้ากับสาม
จ้ะ
เก้า เก้าก็มีแค่หกคู่นั่นแหละ
อืม
ถ้าสามก็มีแค่แค่นั้นแหละ
สามก็จะมีแค่หก หกมีสามคู่
สามสาม
มีสี่คู่เนาะเออ
สามหก เออถ้าหกถ้าหกก็จะมีสามหก แล้วก็
หกมีหกสามหกเก้าเออ
เก้าหก ครับ
อืมแค่นี้
เจ๊นางได้ดูเลข
เก้า เลขอะไร
เจ๊นางได้ติดได้ดูเลขปลดหนี้เจ๊นางหรือเปล่า ล็อกปลดหนี้
ล็อกปลดนี่ดู
<laughs> งวดนั้นไม่เข้าเนาะ
เอองวดนั้นไม่เข้า
งวดงวดแรกที่เอาให้ไม่เข้า
จ้า
เพราะหลังจากนั้นมาสามงวดก็
มันก็เข้าดีอยู่เด้เออเข้าดีอยู่
ครับ
งวดนี้จะกลั่นกรองพอสมควรอยู่ งวดที่แล้วเสียดาย มีคนให้เลขมาแปดศูนย์ห้า ก็ซื้อกับเขาแต่ศูนย์ห้าศูนย์แปดเลขสามตัวไม่ซื้อกับเขา
ครับ
พอเลขออกมาโอ้ยคนที่ให้แกได้สี่สี่แสนกว่า
<laughs> ครับ
อืม เสียดาย
กว่าผมจะได้กว่าผมจะได้ขึ้นมาอยู่บ้านก็ นู่นแหละหลังปีใหม่
ว่าหลังปีใหม่
ครับจะได้ขึ้นมาอยู่บ้าน แล้วจะมีสัญญาณ
อืม
ถ้าเจ๊นางโทรไลน์ โทรไลน์เนี่ย เสียงในเครื่องเจ๊นางมันจะมี แต่ที่ผมเนี่ยมันไม่มี เสียงผมไม่มี เสียงโทรศัพท์ผมจะไม่ขึ้น
จ้า เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ
ครับ
จ้า
ไอช่องนั้นช่องนู้นเขาก็ โทรไลน์มาเหมือนกัน ผมก็ พอผมขึ้นบ้านมาผมมาเปิด โทรศัพท์ ต่อสัญญาณดูอ่า ก็บอกแล้วบอกว่าอย่าโทรอย่าโทรไลน์ให้โทรเบอร์ผมบอก
<laughs> เอาโอเคเดี๋ยวสรุปสรุปสรุป ตัวเลขแนวทาง ทบทวนตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ใจดีด้วยนะคะ เอ่อตัวเลขแนวทางของ
ครับ
เอฟ ซี ใจดีเนาะ อมตะก็คือหกเก้าหนึ่ง เลขหลักมีเก้ามีสามมีหก
ครับ ครับ
ส่วนตัวประกบมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนะคะ เอ่อ
ครับ
ถ้าเก้ามา เอฟ ซี ใจดีบอกมันต้องมาเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด เราเก้านี้ไม่เน้นตัวไหนเลยเหรอ
นี่แหละ ก็หกคู่นี่คือเป็นตัวเน้นไง
โอ้ตัวเน้นเลยใช่ไหม ให้
เออ
ให้ เอฟ ซีพิจารณาเอาเนาะ
จริงๆอ่ะผมอยากให้รูดเก้า
โอ้รูดเก้า
จริงๆอ่ะผมอยากให้รูดเก้าแต่ว่า ตัวเน้นเนี่ยเพราะว่าให้เน้นหกคู่นี้
โอ้จ้าจ้า ส่วนสามถ้าสามมามีสามศูนย์สามหนึ่ง
ครับ
สามแปดสามหกเนาะ หกคิดว่าไม่น่าจะมาถ้ามาก็คือหกเก้ากับหกสามเนาะ
ครับ ครับ
จ้าจ้า
จะเห็นได้ว่ารูปแบบการ ให้เนี่ยผมจะให้ไม่เหมือนเดิมนะเจนะ
จ้า
คือเลขอมตะเนี่ย ผม จะตั้งโชว์เอามาตั้งโชว์ให้เฉย
จ้า
แต่ที่ว่าเลขหลักเนี่ย ผมเปลี่ยนจากเลขอมตะ เลขหลักเนี่ยเปลี่ยนจากเอาเลขอมตะมามาเป็นเลขหลักผมเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่ง
จ้า
เอามาตั้ง ก็สูตรที่ผมให้เจ๊นางไปนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ครับ
ที่เก้าสามหกนี่เนาะ
ผมว่าเลขผมว่าเลขอมตะภาคหลังเนี่ยมัน มันจะหลุด
ใช่ใช่
ทดซ้อนกันอยู่สองงวดสามงวดผมก็เลย
เออมันหลุดอยู่
ไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ
ผมก็เลยเปลี่ยนวิธี แต่สูตรสูตรที่เอามาเป็นเลขหลักเนี่ยมัน เออรู้สึกว่ามันผิดบ้างแต่ว่ามันก็เข้าบ่อย
จ้าจ้าจ้า
ครับ
โอเคเอาท้ายคลิปแล้วมีอะไรไหมคะ ท้ายคลิปแล้วบอกเอฟซีหน่อย
ก็ไม่มีอะไรครับ
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหม
อ้าวเจ๊นางอัดคลิปเหรอ
อัดคลิปสิคะ
โอ้โห อ๋อ ได้ได้ได้ ก็ไม่มีอะไร ก็เอาเลขล็อกปลดหนี้ที่ผมให้เจ๊นางไปเอามาโชว์ให้ เอฟ ซี ดู
ได้ได้
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ว่าถ้าหาตัวเลขที่จะซื้อไม่ไม่มีแล้ว ให้ไปเลือกซื้อในล็อกปลดหนี้นั่นแหละ
จ้า
เลขมันจะวนเวียนออกอยู่นั่นแหละ มันเป็นเลขล็อกตายตัวไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวจะเอาลงให้ เอฟ ซี อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับถ้า
จ้า
เอฟ ซี อืมก็โชว์หน้าหน้าจอนานๆให้ เอฟ ซี
ได้แคปหน้าจอใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้
แคปหน้าจอไว้บ้าง ครับ ครับเพื่อจะมีประโยชน์สำหรับ
จ้า
เอฟ ซี
จ้าจ้าโอเค
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ใจดีด้วยนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง
ครับผม
มาให้แฟนคลับมาให้พี่น้องเราได้ไปเป็นแนวทางเนาะเป็นการบ้านเป็นแนวทางในการจัดซื้อจัดเสี่ยง
ครับ ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่ เอ่อ น่าจะ
ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดต้องการสูตร ก็สามารถติดต่อได้นะ
โอเค โทรหาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ ครับ
อ๋อ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
จะแนะนำให้ ครับครับ
จะแนะนำให้ใช่ไหม ถ้าเผื่อมีเอฟซี
ครับผม
สนใจเดี๋ยวเพิ่นทักมาเดี๋ยวจะเอ่อโทรหา เอฟ ซี ใจดีอีกทีหนึ่งเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายโทรหาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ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 